ความจริงของทุกอริยสัจ ซึ่งอยู่ใน บทธรรมจักร ก็จะกล่าวเป็นภาษาบาลีว่า อิดังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวาทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนานาปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาดานขันธาทุกขา อันนี้ก็เป็นภาษาบาลี ซึ่งก็ ถ้าไม่อธิบายหรือไม่แปลภาษาไทยเราก็จะไม่เข้าใจ ก็จะแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความจริงของทุกข์มีอะไรบ้าง ความจริงของทุกข์ ก็คือ ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายเป็นทุกข์ แล้วก็ความประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ รวมย่อมาแล้วก็ทุกข์ทั้งหลายก็มาลงที่ ขันธ์ห้าคือกายกับใจของเรา ที่เรามาปฏิบัติธรรมนี้ก็มาลงที่กายที่ใจ เพราะกายนี้เป็นที่อาศัยของจิต เหมือนกับว่า รถยนต์เรา ก็เป็นเสมือนร่างกาย จิตก็เหมือนคนขับ ถ้า จิตที่ฝึกดีแล้ว ก็ย่อมจะ นำสุขมาให้กายนี้ แต่ถ้าไม่ได้ฝึก กายนี้ก็จะเป็นหุ่นเชิดของกิเลส ก็จะมีแต่ความทุกข์ มีทุกข์เพราะเจ้านาย ของร่างกาย ดิ้นรนทะยานอยาก อยากอยากมากเกินไป อยากได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญ ได้สุข เมื่อดิ้นรนมากเกินไปก็จะทำให้ร่างกายนี้ทรุดโทรม บางคนก็ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะได้เงินได้ทอง แต่ลืมคำนึงถึงสุขภาพ สุดท้ายได้เงินมาก็เอาไปให้หมอหมด เพราะว่าร่างกายนี้ เปรียบเสมือนรถที่สึกหรอมากเกินไป ก็ต้องเข้าสู่ ร่างกายก็ต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องดูแลรักษา บางคนทำงานตลอดทั้งชีวิต สุดท้ายก็ มา เข้าโรงพยาบาลเงินทองที่หามาได้ก็ต้องมาเสียค่ารักษาพยาบาลตัวเองหมด นี่เพราะว่าอำนาจของจิตที่ ดิ้นรนทะยานอยาก ไม่ได้รับการฝึกก็เลยหักโหม เจ้านายหักโหมมากเกินไปหรือคนขับรถขับหยาบมากเกินไป ขับไม่ทนุถนอม จนรถนี่พัง ทีนี้มาพูดถึงว่าการเกิดเป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์นี่ ก็คือ ส่วนมากเราก็จะเข้าใจว่าการเกิดได้อัตภาพร่างกาย แต่ว่า ในการเกิดนี้เนี่ย มันมีสองในก็คือเกิด ในภพภูมิต่างๆเกิดเป็น สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานนี่ก็มีความทุกข์มากอยู่แล้ว ที่มีความทุกข์มากเพราะว่าถูกลงโทษ เพราะว่าตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย ได้ทำผิดศีลไม่รักษาศีลห้า ฆ่าคนบ้างลักทรัพย์บ้างผิดในกามบ้างเจ้าชู้เล่นเจ้าชู้ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นผัวผู้อื่น แล้วก็พูดเท็จพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด แล้วก็ดื่มสุรา อันนี้ก็เวลาตายจากอัตภาพของมนุษย์ก็ไปเกิดภพภูมิที่ เป็นทุกข์มาก ภูมิที่ลำบากภพภูมิสัตว์นรกนี่ก็ถูกถูกลงโทษโดยนายนิรบาล จับดวงวิญญาณไปลงโทษ ทีนี้ภพภูมิของเปรตอสุรกายเดรัจฉาน เปรตก็มีความโลภเปรตก็ทรมานมีความทุกข์มาก เพราะว่าปากเท่ารูเข็มแต่ท้องมันใหญ่โตมาก ทรมานกินน้ำเลือดน้ำหนอง ต้องอาศัยญาติโยมอุทิศบุญกุศลไปให้ ทีนี้ภพภูมิของ อสุรกายก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับพวกแบคทีเรียที่อยู่อยู่ในร่างกายเรากินน้ำเลือดน้ำหนองพวกพยาธิต่างๆก็เป็นภพภูมิที่มีความทุกข์ทั้งนั้น ทีนี้ภพภูมิสัตว์เดรัจฉาน ก็มีความทุกข์เหมือนกันพวก ภพภูมิเดรัจฉานมันมาจากไหนมาจากจิตมนุษย์ที่ ที่หลงนั่นเอง หลงกินหลงนอนหลงเสพกาม ก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขไม่ต่างอะไรกับไก่ที่เจ้าชู้ ก็เสพกามสัมสอน ไม่เลือก ก็ แมวก็เอาแต่นอน งูเหลือมก็กินแล้วก็นอน หมูกินแล้วก็นอนนกกินแล้วก็เที่ยวเตะบินไป ป่าไม้บ้างภูเขาบ้างแม่น้ำบ้างทะเลบ้างหนองน้ำต่างๆก็ไม่ต่างอะไรคนที่เพลิดเพลินในการเที่ยว เที่ยวป่าไม้บ้างภูเขาบ้างน้ำตกบ้างทะเลบ้างไม่เหมือนเปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉานเปรียบเสมือนนก ที่เพลิดเพลินเที่ยวสนุกสนาน ทีนี้ก็เรียกว่าภพภูมิของ สัตว์เดรัจฉานภพภูมิที่หลง เมื่อมีความหลงแน่นอนก็ยากที่จะ ทำความดี ก็เวียนว่ายตายเกิดก็ไปสู่ความทุกข์เหมือนเดิม พระเจ้าบอกว่าสัตว์เดรัจฉานที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีน้อยมาก ตายจากสัตว์เดรัจฉานก็จะไปเป็นตกนรก จึงว่าส่วนใหญ่ สัตว์เดรัจฉานที่ไปเกิดเป็นเทวดากับมนุษย์นี่น้อยมาก เหมือนกันมนุษย์ตายจากมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยน้อยมาก เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะอำนาจของกิเลสเนี่ย อำนาจของกิเลสก็คือ ก็จะปรุงแต่งให้ทำความชั่วมากกว่าทำความดี ปรุงแต่งให้คิดชั่วมากกว่าคิดดีแล้วเราก็ดูดีว่าคนที่เข้าวัดเท่าไหร่คนที่เข้าคุกตารางเท่าไหร่ นั่นน่ะ ก็คือว่าจิตนี้เนี่ยมันไหลสู่ที่ต่ำ ถ้าไม่ได้รับการฝึกก็ จะ ไปสู่สถานไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี การเกิดภพภูมิของมนุษย์ การเกิดภพภูมิของเทวดาพรหม ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมินี้เป็นภพภูมิที่ ไม่เที่ยงดังนั้น เนี่ยพระเจ้าว่าการเกิดเป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยงเพราะว่ามันหมดอายุไข มนุษย์เราก็มีอายุไขไม่เกินร้อยปี สุดท้ายก็ถึงจะรวยมากเท่าไหร่ก็ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับจิตที่เร่ร่อน ต้องไปหาร่างใหม่ ทีนี้การหาร่างใหม่มันก็ไปสู่เหมือนคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้องเร่ร่อนไปหาร่างมนุษย์ร่างสัตว์นรกร่างเปรตอสุรกายร่างเทวดา มันก็เป็นภพภูมิที่ก็ไปสู่ความความทุกข์เหมือนเดิม ถ้ามันเที่ยงเนี่ยมันก็มีความสุขแต่พระเจ้าว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ บังคับบัญชา ว่า ไอ้จิตนี้เนี่ยมีความสุขเป็นอมตะอยู่ตลอด ไอ้จิตนี้เนี่ยไม่ไปเวียนว่ายตายเกิดตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ มันก็ต้องไปเกิดอย่างแน่นอน พอทีนี้กิเลสเนี่ยก็คือเป็นตัวที่พาให้เกิด เมื่อใดที่เรามีความรักความชังความพยาบาท หรือความโลภความโกรธความหลง สามตัวนี้ที่คุมอำนาจของ มนุษย์โลกเรา ที่ทำมาให้ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง หลงไปกับ หลงไปกับการ หลงไปกับอำนาจของกิเลส ซึ่งกิเลสนี้แน่นอนอยู่แล้ว เป็นผู้ที่ ครอบงำจิตมนุษย์ให้มืดให้หลงให้บอด มันกับความรักก็ทำให้คนตาบอด ทำไมถึงตาบอดเพราะว่า ไม่ไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาอะไรได้ แม้แต่ว่า ได้คนที่ไม่ดีก็คิดว่าเป็นคนดี เข้าใจว่าเป็นคนดีทั้งๆที่คนอื่นก็บอกว่าไม่ดี แต่ก็ยังรักยังหลง แต่ต้องโดนถึงจะรู้ถึงจะ ถึงจะมีสติขึ้นมาได้ นั่นแหละ ทีนี้การกำเนิดคือการเกิดเป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่าเกิดทุกข์ภพภูมิเนี่ย มันหมดอายุขัยทั้งหมด มันจึงว่าเป็นทุกข์แล้วก็ ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ทีนี้การเกิดที่เราเข้าใจทั่วไปก็คือการเกิดในที่สองก็คือเกิดได้อัตภาพของการเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย ตอนที่เข้าท้องเนี่ยเราดูที่ว่าทรมานขนาดไหน ต้องอาศัยน้ำนมจากท้องน้ำน้ำน้ำเลือดน้ำหนองจากแม่ ต้องมานั่งกอดเข่าอยู่ในท้อง ตอนที่อยู่ในครรภ์ แล้วเหมือนกับติดคุกอยู่เก้าเดือน กว่าจะได้คลอดออกมา ทรมานขนาดไหน บางคนก็ตายได้ก่อนไม่ได้คลอดออกมา นี่ความทุกข์ของการเกิดเนี่ยมันทุกข์มาก พอเกิดมาแล้วถ้าไม่ได้ พ่อแม่เลี้ยงดูอย่างดีก็ เกิดมาเราจะเห็นว่าไม่มีใครที่เกิดมาแล้วยิ้ม นี่ไม่มีใครที่ว่าเกิดมาแล้วไม่ทุกข์มีแต่เกิดมาแล้วก็ร้องไห้ทุกคน แล้วก็กำมือแน่นเกิดมาแล้วก็ กำยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือเป็นตัวตนของเราทั้งๆที่ว่าเขายังไม่ตั้งชื่อ ก็ เขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นแล้ว ยึดมั่นถือมั่น ต้องอาศัยสมมติทั้งหมดเลย หลงทีนี้พอเขาตั้งชื่อก็หลงชื่อว่าชื่อนั้นเป็นของเรา ทีนี้พอชื่อไม่เป็นมงคลก็ไปเปลี่ยนไม่รู้กี่ชื่อ นี่ก็คืออำนาจของความหลง เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อาศัยเนี่ยมันเป็นของแท้ของของจริงของแน่นอน การเกิดในอัตภาพของมนุษย์เนี่ย ถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้กินอาหารก็เป็นทุกข์ เกิดมาแล้วโดนลมแดด ร้องไห้ก็เป็นทุกข์แม่แม่กินนมก็เป็นทุกข์ แล้วก็ได้ร่างกายที่ ตาบอดหูหนวกเป็นใบ้ก็เป็นทุกข์อีก ร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงก็เป็นทุกข์ ความทุกข์ที่มีมากมาย ทีนี้การการแก่ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่า ร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถที่ใช้งานได้เหมือนเหมือนอย่างเดิมเหมือนรถที่ใช้งานไปก็สึกหรอ อะไรบ้าง ก็ผมก็หอกฟันก็หักหนังก็เหี่ยวย่น พอแก่มาแล้วก็ ฟันก็เริ่มคลอนแล้ว เคี้ยวข้าวอะไรก็ไม่ได้นะ ต้องใส่ฟันปลอม ตาก็มองไม่ค่อยชัด หูก็ไม่ค่อยได้ยิน ร่างกายก็ต้องถือไม้เท้าพยุง ความแก่นี่เป็นทุกข์มากพอแก่แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มเบียดเบียนนะ ความเจ็บก็ย่อมตามมา เนี่ยคือว่า ความจริงของทุกข์ที่จะมาอธิบายความ แล้วก็ความตาย ความตายในที่นี้ก็คือว่า ร่างกายเนี่ย มันหมดอายุขัย แล้วก็ต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้องจากสามีจากภรรยาจากบุตรธิดา จากบริวาร มันก็เป็นทุกข์เพราะเวลาพลัดพรากก็ต้องร้องไห้ ไม่อยากให้บุคคลที่ตายนั้น พลัดพรากไป ไม่อยากให้สามีพลัดพรากไม่อยากให้ลูกพลัดพรากไม่อยากให้ภรรยาพลัดพราก แต่มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเกิดมาแล้วมันก็ต้องมีความตายคู่กัน นี่แหละมนุษย์จึงว่ามีความทุกข์ตรงนี้คือความจริงของทุกข์ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ตาย ก็คือจิตของเรานั่นเอง ตายแต่กาย แต่จิตไม่ตาย จิตนี้ไม่ตายไปไหนอีก ไม่ตายก็ไปหาร่างใหม่ ไปหาร่างใหม่อีกก็เวียนอยู่นี่แหละในสามสิบเอ็ดภพภูมิ เวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าจึงให้เราปรารถนามรรคผลนิพพานเพื่อที่จะหลุดพ้นจากภพภูมิทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมินี่แหละ ก็เหมือนกับลอยคออยู่ทะเลหาฝั่งไม่เจอ ทีนี้เวลาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ให้อธิษฐานพระนิพพาน คือหลุดพ้นจากกิเลส ผุดหลุดพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี่ เพื่อที่จะทำนิพพานให้แจ้ง การกระทำนิพพานให้แจ้งนี่เป็นมงคลชีวิตสูงสุด ไม่ใช่เราเกิดมาแล้วเรามา มาวิ่งแสวงหาความร่ำรวยอย่างเดียว ไอ้นั่นก็คือว่า ก็จะทำให้เราประมาท แต่เราก็ต้องมา ชำระจิตของเราเนี่ย ให้เข้าถึง พระนิพพานได้ เพราะพระนิพพานเนี่ยเป็นความสุขที่ไม่เจือด้วยทุกข์ เป็นความสุขที่ ไม่ต้องอิงอาศัยวัตถุ เป็นความสุขภายในความสุขที่ใจสงบใจว่างจากกิเลส อย่างการตายเนี่ยก็คือกายตาย แต่จิตไม่ตาย จิตไม่ตาย จิตไม่ตายก็มีสองแบบคือจิตไม่ตายมีกิเลสก็ไปเกิดจิตไม่ตายที่หมดกิเลสก็ไม่ต้องไปเกิดแล้ว นี่คือการตาย ทีนี้ความประสบความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ ความโศกมาจากไหนก็มาจากนี่แหละที่พูดไปก็เมื่อเราเมื่อญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเราตายไปสักคนเนี่ยก็ย่อมเศร้าโศก หรือว่า เรามีความรักในวัย รัก ความรักของหนุ่มสาวถ้าเกิด เจ้าชู้ขึ้นมานอกใจกันมาก็ต้องมีความเศร้าโศก ความไม่สบายกายไม่สบายใจตามมา เพราะว่าผิดหวังจากความรัก ยิ่งความคับแค้นใจก็ย่อมตามมาเนื่องจากความรัก เพราะบางทีก็ตั้งใจ ว่าจะมอบกายถวายชีวิตอยู่กับคนนี้แล้วแต่ว่าอยู่ๆเขามาเปลี่ยนแปลงไปหาคนใหม่ เกิดความไม่พอใจคับแค้นใจบางคนก็ใช้อาวุธ ใช้จัตราวุธฆ่ากันก็มี ความคับแค้นเนี่ยเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าคนอื่นมาทำให้เรา เขาเรียกว่าผิดหวัง ไม่ได้สมหวังตามที่เราปรารถนา ความคับแค้นใจจึงเป็นทุกข์ ทีนี้ ตัวต่อไปก็คือ ความประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจเป็นทุกข์ ประสบสิ่งไม่พอใจเนี่ยมันมีทุกวัน ประสบสิ่งที่ไม่พอใจเมื่อเรามีครอบครัวเนี่ยเราประสบสิ่งที่ไม่พอใจตั้งแต่ตื่นเช้ามา เช่นสามีเกียจคร้านสามีกินเหล้าเล่นการพนันลูกขี้เกียจไม่ไปโรงเรียนตื่นสาย เนี่ยความทุกข์มันมีเยอะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเป็นทุกข์ ประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจที่ สามีกินเหล้าเล่นการพนันเจ้าชู้ หรือว่าประสบสิ่งที่ไม่พอใจที่ภรรยาเอาแต่งแต่งตัวเล่นเฟซเล่นไลน์ ไม่หุงข้าวทำอาหาร เอาแต่เล่นเฟซเล่นไลน์ หรือว่าอ่านบ้านอ่านเรือน ไม่สนใจ นี่แหละคือความทุกข์ของการมีครอบครัวแล้วก็ได้ลูกที่ติดยา ได้ลูกชายที่ติดยาลูกสาวที่ เขาเรียกว่าไม่รักนวลไม่รักนวลสงวนตัว เสียตัวตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คือพ่อแม่ก็ต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ ความทุกข์ที่มีเยอะมากในการประสบสิ่งที่ไม่พอใจประสบสิ่งที่ไม่พอใจทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เนี่ยคือความประสบสิ่งที่ไม่พอใจ ทางตาก็คือนั่นแหละอย่างยกตัวอย่างว่า คนที่มีความรักพอไปเห็นคนรักของเรา ตัวแทนของของแทนของลูกที่ไปมีคนใหม่เราก็เกิดความ ไม่พอใจ เนี่ยประเด็นนี้ความไม่พอใจก็คือความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ทางหูก็เหมือนกัน อ่าได้ยินได้ความเรื่องราวที่ เป็นข่าวร้าย ข่าวร้ายต่างๆเช่นว่าข่าวการฆ่าการข่มขืน ข่าวที่ไม่ดีต่างๆที่เราดูทางมือถือ นั่นก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น ทางจมูก ทางลิ้นทางกาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบนี่ มันมีความทุกข์เยืออยู่ทั้งนั้นนะแต่ว่าเมื่อเราไม่พิจารณาเนี่ยเราก็หลง เราก็หลง เพราะจิตของเราเนี่ยถ้าว่าไม่ได้รับการอบรมแล้วเนี่ย มันก็หลงไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต่างอะไรกับหมาแมววัวควาย ที่ไม่มีปัญญาซะเลย แต่มนุษย์เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญญา สามารถที่จะออกจากกองทุกข์นี้ได้ เราจึงต้องมาพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้เป็นผู้ฉลาดขึ้นมา สัตว์เดรัจฉานนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก อย่างหมาเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนควรไม่ควร มันก็นอนได้หมด เหมือนมนุษย์เราเนี่ยเวลาเมาก็เหมือนกัน ก็ไม่รู้เรื่องหรอกนอนตรงไหนก็ได้ ไม่รู้เรื่อง ทีนี้ก็คือว่า ไอ้บทต่อไปก็คือ ความพลัดพรากเป็นทุกข์ ก็พูดไปแล้วว่าพลัดพรากอะไรบ้างก็คือพลัดพรากจากจากสามีจากภรรยา จากบุตรธิดาญาติพี่น้องบริวาร แล้วก็พลัดพรากอีกอย่างคือพลัดพรากจาก สมบัติที่เราหามาได้ เงินที่เราฝากธนาคารไว้กี่ล้านกี่ล้านเราก็เอาไปไม่ได้ นี่แหละก็คือความทุกข์พลัดพรากจะพรากจากวัตถุสิ่งของต่างๆจากบ้าน จากรถยนต์ จากที่ดิน ถึงเราจะหามาได้มากมายเท่าแค่ไหนแต่เมื่อว่าร่างกายของเราหมดอายุขัยวันไหน สิ้นลมหายใจเมื่อวันไหนเราก็ไม่สามารถที่จะเอาติดตัวไปได้ สิ่งที่จะเอาติดตัวไปได้คือบุญกุศล มีบุญกับบาปที่จะเอาติดตัวไปได้แต่พระเจ้าสอนให้เราสะสมบุญเพื่อที่จะ ไปเวียนว่ายตายเกิดในภพหน้าชาติหน้าจะได้มีความสุข ในอัตภาพที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวยไม่ยากจน ก็ต้องรู้จักให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็จะไปสู่ภพภูมิของมนุษย์เทวดา จะได้มีความสุข แต่ถ้าว่าสะสมบาปเราก็ไปสู่ภพภูมิที่มีความทุกข์ คือสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานอย่างแน่นอน แต่ศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าบุคคลใดลงทุนไว้แล้วนี่ไม่ขาดทุนแน่นอน ไม่เหมือนกับธุรกิจทางโลก ลงทุนแล้วก็มีความเสี่ยง อาจจะเจ๊งได้ อาจจะมีสองอย่างคือล้มเหลวกับสำเร็จ แต่ศาสนาพุทธ เมื่อเราลงทุนไปแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าเจ๊งไม่มีคำว่าขาดทุน บุญกุศลมีแต่แต่ว่าให้ความสุขแก่เราอย่างแน่นอนพระเจ้าว่าแม้แต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็น เป็นแมวเป็นหมาก็ยังเป็น หมาของเศรษฐี เอ่อหมาของ พระราชา เราคิดดูว่าแม้แต่เกิดเป็นสัตว์ที่มีหาง ก็ยังเป็นสัตว์ที่กินดีอยู่ดี เหมือนกันมนุษย์เราถ้ารู้จักทำบุญใส่บาตร รู้จักถวายสังฆทานรู้จักทอดผ้าป่ากฐินสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลา ทอดผ้าถวายผ้าไตรต่างๆก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งยารักษาโรคเพียบพร้อม นี่แหละอานิสงส์นี้ไม่ขาดทุนถ้าใครสร้างไว้แล้วนี่ แต่ทางโลก การทำธุรกิจอะไร มีความเสี่ยงแต่ถ้าลงทุนในพุทธศาสนาแล้วไม่ขาดทุนแน่นอนยังได้อานิสงส์ เราก็จะเห็นว่า บางทีเนี่ยสุนัขเนี่ยที่เป็นสุนัขของชาวบ้านธรรมดากับสุนัขของเศรษฐีเนี่ยต่างกันมาก สุนัขของชาวบ้านนี่กินกระดูกใต้กระถุน ใต้ถุน นอน กับพื้นพื้นดินที่แฉะ แต่ว่าสุนัขของเศรษฐีนอนเบาะนอนห้องแอร์ กินอาหารอย่างดี แต่งตัวให้อย่างดีแล้วก็เวลาเป็นโรคอะไรก็มีโรงพยาบาลสัตว์อีก เราคิดดู บารมีนั่นแหละ ที่ทำไว้เนี่ยไม่ขาดทุนแม้แต่ไปเกิดสัตว์เดรัจฉานแต่ว่าเราอย่าไปเกิดเลยเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันยากที่จะไปนิพพานได้ มีได้อย่างเดียวก็คือ มีก็คือได้สองอย่างก็คือสามารถไปเป็นมนุษย์และเทวดาได้ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้แต่ไปนิพพานไม่ได้ เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมีความหลงมากไม่มีสติระลึกได้ที่จะปฏิบัติธรรมเหมือนกับมนุษย์เรา เพราะมนุษย์เราเนี่ยสามารถปฏิบัติธรรมไปนิพพานได้แต่สัตว์เดรัจฉานไม่สามารถปฏิบัติไปได้ เพราะว่ามีความหลงความไม่รู้ ความโง่อยู่มาก ทีนี้ ย่นย่อมาทั้งทั้งหลายก็คือว่า เอาเมื่อกี้เนี่ยปรารถนาสิ่งใดเมื่อได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ไอ้ตัวนี้ก็ เรา เรา ยังไม่ได้ เมื่อเรายังไม่ได้เราก็เป็นทุกข์ ปรารถนาอยากอยากจะได้บ้านแต่ว่าเงินยังไม่พอ ก็ต้องรอต้องกู้เป็นทุกข์ ปรารถนาอยากได้รถ ได้ วัตถุสิ่งของต่างๆแต่ว่า มีเงินทองไม่พอ ก็ต้องกู้ยืมการกู้ยืมนี่แหละเป็นทุกข์ในโลกเจ้าว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เป็นทุกข์เพราะว่า วันข้างหน้าเราไม่รู้ไม่แน่นอนว่า เราจะสามารถชำระหนี้ได้หรือเปล่า บางคนเนี่ยไม่ได้คิดให้รอบคอบ เวลาไปผ่อนบ้านผ่อนรถ เขาคิดว่าคงจะราบรื่นทุกอย่าง แต่เอาเข้าจริงในบางทีเนี่ย แต่แต่ละปีเนี่ยมันเสี่ยงอยู่แล้วร่างกายเรา มันไม่รู้ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือว่าโดนอุบัติเหตุ หรือว่าโดนภัยพิบัติต่างๆ เขาไม่แน่นอน เขาไม่ได้คิดจุดนี้ ถ้าเกิด เศรษฐกิจล่มสลายหรือว่าภัยพิบัติไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินไหวขึ้นมา หรือว่าเกิดโจรปล้นขึ้นมา ไปดาวรถผ่อนรถมารถโดนยึดรถโดนโจรขโมยไป เนี่ยความทุกข์มันมีมากมาย เนี่ยคือว่าไม่ได้คิดไปรอบคอบ แต่บุคคลที่ว่า รู้จักอดทน รู้จักอดทนเก็บหอมรอมริบ เก็บเล็กผสมน้อย ก็จะเป็นบุคคลที่ไม่เดือดร้อน คนเราเนี่ยถ้ารู้จักออมเนี่ยนะ วันละนิดวันละหน่อยเนี่ย เริ่มต้นจากหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทไป จนสิบบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นบาท สะสมไปมากเข้ามากเข้ามันก็ได้อยู่แล้วแต่มนุษย์นี่ใจร้อนเกิน ใจร้อนมากเกินไปไม่ยอมออม ยอมไปกู้หนี้ยืมสินมา ก็จะเป็นทุกข์นี่แหละทุกข์เพราะว่าเจ้าหนี้ทวง เมื่อไม่มีเงินจ่ายก็เป็นทุกข์นั่นแหละ ถ้ารู้จักออมเนี่ยเราเห็นแล้วว่าปลวกนี่มันขนดินทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะ มันก็สามารถ ได้เป็นจอมปลวกกองโตนะ เเหมือนมนุษย์เราเนี่ยสะสมไว้แต่ เดือนละพันเดือนละสองพันสามพันสี่พัน หรือว่าเริ่มต้นจากยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็ได้หมด ให้รู้จักอนอมทุกวัน ทุกเดือนทุกปีแน่นอน นานๆเข้าเราก็จะมี เงินที่เป็น บำนาญบำเหน็จบำนาญใน เวลาเราแก่ตัวมา ถึงไม่ได้เป็นข้าราชการแต่ว่าเราสามารถเป็นเศรษฐีในเมื่ออายุเรามากขึ้น ไม่ใช่ว่าพอแก่ตัวแล้วก็มา ตกระกำลำบากอยู่เหมือนเดิมเพราะอำนาจของการไม่รู้จักออม รู้จักแต่จ่าย นะ อันนี้ก็ พูดให้ข้อคิดเพื่อที่จะให้พวกเราได้ เขาเรียกว่ามีความอยู่ดีกินดีไม่เดือดร้อนในภายหน้า ทีนี้ ย่นย่อมาก็คือกายกับใจเราเป็นทุกข์อยู่แล้ว กายกับใจนี้แหละ ที่ได้อัตภาพมานี่แหละ มัน เป็นตัวที่ สร้าง ความเดือดร้อนให้เรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ฝึกจิตให้ฉลาด กายของเราก็จะเป็นทุกข์ไปด้วย แต่ถ้าเราฝึกให้ฉลาดแล้ว จิตสงบกายสงบวาจาก็สงบก็ไม่ไปสร้างเรื่องเรื่องเดือดร้อนให้ผู้อื่น เมื่อนั้น ศีลของเราก็จะบริสุทธิ์ผู้ที่บริสุทธิ์ก็คือพระอรหันต์ ผู้ที่ไม่ไปเวียนว่ายตายเกิดแล้ว แต่ถ้ายังไม่ สามารถละกิเลสได้หมดก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์ พระเจ้าบอกว่ากันนับเป็นโกฏปีเป็นล้านปีโกฏปีไม่ได้ มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นจึงว่าเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็อย่าประมาท ให้เร่งคุณาสร้างคุณงามความดีและ ทำนิพพานให้แจ้ง เพื่อที่จะต้องเพื่อที่จะไม่ไปเวียนว่ายตายเกิด ก็สมควรแก่เวลาก็ขอยุติลงไว้เพียงแค่นี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ผู้สนใจในธรรมทั้งหลายให้ข้ามพ้นวัฏสงสารเข้าถึงพระนิพพานคนทุกท่านเทอญ